ผมไม่กลัวคนที่ฝึกเตะหมื่นท่าในครั้งเดียวหรอก ผมกลัวคนที่ฝึกเตะท่าเดียวหมื่นครั้งมากกว่า สวัสดีครับ ผมปีเตอร์ทรงไทย วันนี้ไม่ได้มาท้าตีท้าเตะนะครับ คำพูดเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ของผม แต่เป็นของ Bruce Lee สุดยอดนักแสดงฮอลลีวูดที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ทำไมอยู่ๆผมถึงเอาคำพูดของ Bruce Lee มาพูดในคลิปนี้รู้ไหมฮะ เพราะมันสามารถประยุกต์ใช้ได้ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้ผมขอพูดในฐานะนักร้องก็แล้วกันนะครับ ผมไม่กลัวคนที่ร้องเพลงได้เป็นร้อยเป็นพันเพลง ผมกลัวคนที่ร้องเพลงได้ไม่กี่เพลงแต่เขาร้องเป็นพันเป็นหมื่นครั้งมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาเพื่อนๆจะเห็นคลิปหนึ่งที่ผมทำเอาไว้แล้วนั่นคือ 2 วิธีที่ทำให้คุณร้องเพลงเปลี่ยนไปในทันที ผมได้พูดเรื่องนี้เอาไว้ด้วย คือการให้ความสำคัญของสิ่งที่เราจะร้อง การซ้อมเป็นหมื่นๆเป็นพันๆครั้งกับเพลงเพลงเดียวนั่นแหละครับ คือการให้ความสำคัญที่ดีมากที่สุดเลยนะ คำพูดของ Bruce Lee เนี่ยทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึงตอนที่ผมเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเอกดนตรี อาจารย์ให้ผมร้องเพลงเดิมอยู่เป็น 3-4 สัปดาห์กับเพลงเพลงเดียว ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่เราจะได้ร้องเพลงอื่นกันบ้าง แต่พอเวลาผ่านไปผมจึงเข้าใจว่าการที่อาจารย์ให้เราทำอย่างนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากที่สุด คือการฝึกความอดทนที่เราจะโฟกัสอยู่กับสิ่งสิ่งเดียว และทำมันออกมาให้ดีเลิศที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เป็นการขุดศักยภาพที่เรามีทั้งหมด และใช้มันออกมาในเพลงเพลงเดียว วันนี้คุณไม่ต้องไปรู้เยอะหรอกครับว่าทั้งหมดในโลกนี้มันมีเทคนิคอะไรบ้างในการร้องเพลง โลกนี้มันมีเพลงทั้งหมดกี่แนว ถ้าคุณอยากเก่งคุณไม่ต้องรู้เยอะ แต่คุณต้องทำเยอะๆครับ ให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมของตัวเองหน่อย หยิบเพลงที่คุณชอบขึ้นมา1เพลง เพลงเดียวนะครับ ให้เวลากับมันอย่างน้อยสักเดือน2เดือน แล้วโฟกัสอยู่ที่การซ้อมเพลงนี้เพลงเดียว ผมการันตีเลยครับ หลังจากนั้น3เดือนคุณจะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญเพลงนี้มากที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะเชี่ยวชาญได้เลยแหละ แน่นอนครับการโฟกัสการฝึกซ้อม มันก็ไม่ใช่การร้องเป็นนกแก้วนกขุนทอง ทุกคนต้องมีการจดบันทึกสิ่งที่ตัวเองร้องลงไป หาข้อแก้ไขให้ตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ตั้งกล้องถ่ายคลิปตัวเองดูความผิดพลาดความบกพร่อง ปิดรอยรั่วต่างๆที่ตัวเองมี และการร้องเพลงของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์เลยครับ สุดท้ายนะครับ ท่องจำให้ขึ้นใจ อะไรที่มันยากๆ ทำมากๆ เดี๋ยวมันก็ง่าย เอาละครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และเป็นการแบ่งปันความรู้และทัศนคติดีๆให้กับเพื่อนคนอื่นๆนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามปีเตอร์ทรงไทยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ